อันนี้เขากำลัง warm อยู่
อันนี้คือชิมนะ
ชิมพี่ผม warm ลองรสชาติก่อนพี่ อุ้ยอร่อยนะ โอเคเลยผมชอบปกติทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนจากร้านทั่วไป
ดูหน้าพี่ <laughs> ชิม ชามได้ไปหมดเลยเข้าไปสองแล้ว
เฮ้ยอร่อยมาพี่แข่งเลยผม warm โอเคแล้วผมว่าผม warm โอเคแล้ว
เยิน
มาพี่ เอาเหมือนกันพี่ บะหมี่เหลืองบะหมี่เหลือง
บะหมี่ดีกว่า
เอาจริงนะพี่จริงมากเลย เอาจริงจัดเลยเพิ่งใส่ชุดมวยไทยมาด้วย
ใส่ชุดมวยมากินข้าวนี่นะ
เดี๋ยวผมถอดกางเกงได้ไหมพี่
มาสิมาสิมา
เฮ้ย
โชว์ลายหน่อยเว้ย
โอ้ย
นับ1 ถึง 3อะไรนะใครกินหมดก่อนนะหมดนี่หมายความว่าไม่เหลืออะไร
ไม่เหลือน้ำซุปเลยพี่
ฮะ
หมดหมดเลยครับพี่
เหลือน้ำซุปหน่อยก็ได้ มันจะเป็นไอ้นี่ไป
โอเคได้พี่
3 2 1กินเลยครับ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
โอ้ยอม
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆเนี่ยผมถามพี่ๆหน่อยได้ไหมว่าทำไมพี่ๆถึงแบบมีความคิดที่แบบว่าอยากลองแข่งกินกับผมครับ
เห็นในคลิปแบบไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นของจริงนะ
AI ป่ะมั้ง
AI
คนอะไรไปกินเร็วอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
โอ้ยอมจริง
วันนี้พี่เลี้ยงผมนะ ผมกินไม่อั้นเลยนะ
ไม่อ่านเลย
เนี่ย
ระดับผมมาแล้วในหลังพระนครฟรีใช่ไหมฮะ นี่เป็นไงเป็นไงฮัลโหล
จริงเหรอพี่ นะโอ้โห
เดี๋ยวมาบ่อยๆ
เดี๋ยวมา <laughs> เอาผมมาด้วยนะพี่ เอาผมมาด้วยชวนผมมาด้วย
โอ้กินเหมือนเล่นกลนะ
ผมว่าเนี่ยไม่พอขอเมนูเพิ่มหน่อยไหมเดี๋ยวผมออเดอร์รอเลยแล้วกัน
โอ้ย นี่ไม่พออีกเหรอเนี่ย
ไม่พอพี่ไม่พออุ้ยผัดไทยกุ้งว่ะ60บาทผัดไทยกุ้งจานหนึ่งครับข้าวผัดกะเพราหมูสับก็ได้ไข่ดาวด้วยจานหนึ่งครับ
ร้อนเลย
แล้วก็ขนมจีบหมู3ลูกขนมจีบกุ้ง3ลูกขนมจีบปู3ลูกซาลาเปาหมูแดง1หมูสับ1ไส้ครีม1ขนมถ้วย4ถ้วยขนมหม้อแกง2
กะหรี่มีไส้อะไรบ้างพี่
ไส้ถั่วเผือกถั่วแดงครับผม
เอาทุกไส้เลยอย่างละ2ครับแล้วก็ ชีสทอดไก่ป๊อปปอเปี๊ยะทอดไส้กรอกทอดอย่างหนึ่งผมว่าโอเคประมาณนี้ก่อน
อันนี้คือชิม
เบาๆใช่พี่ประมาณนี้ก่อน
นี่ก็เบาๆนะ
เดี๋ยวติดใจเดี๋ยวสั่งต่อพี่ <laughs> สั่งเพิ่มแล้วนะครับผมเฮ้ยผมโอเคนะผมชอบบรรยากาศที่ร้านแล้วกันนั่งริมน้ำท่าน้ำนนท์อย่างเงี้ยสบายๆนะครับผมอาหารก็อร่อยเข้าถึงง่าย อันนี้คือพี่แข่งผมกินแค่นี้ผู้พี่จบเลย
จบแล้ว
จบเลย
จบเลยจบชีวิตเลยไม่น่าท้าเลย
จบเลย
ถ้าอย่างนี้นะจะกินเดี๋ยวจะดูซิว่ากินเก่งอย่างนี้นะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาเข้าไปกินในคุกเลยดีไหมพี่?